สวัสดีครับผม Tle Fantasy นะครับวันนี้ก็มาอยู่ในเกม Minecraft กันอีกแล้วนะครับจาก part ที่แล้วเนี่ยเราก็ได้ทำการทำฟาร์มแกะไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำเป็นฟาร์มข้าวแล้วกันนะเออซึ่งผมยังไม่มีฟาร์มข้าวเลยนะเดี๋ยวผมก็ว่าจะทำเป็นฟาร์มข้าวฟาร์มแบบเออเขาเรียกว่าอะไรนะที่มันเป็นหัวแดงๆอ่ะบีรูทป่ะเออผมจำไม่ได้แล้วแล้วก็เป็นแบบเออฟาร์มมันฝรั่งนั่นเองนะซึ่งผมไม่รู้ว่าจะหามาจากไหนนะเออพวกมันฝรั่งหรือว่าพวกแครอทแล้วก็แบบเขาเรียกว่าบีรูทหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะก็เดี๋ยวเราจะมาทำกันนะครับใน part นี้นะโอเคนะครับก็ก่อนไปรับชมคลิปก็ฝากทุกคนเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะโอเคถ้าใครกดแล้วก็ขอบคุณมากเลยนะครับโอเคปะเราไปรับชมคลิปกันเลยนะครับโอเคไป โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะทำการหาพื้นที่ในการทำฟาร์มข้าวก่อนนะซึ่งที่ผมเนี่ยคิดไว้นะครับก็ผมว่าจะทำอยู่ฝั่งนี้นั่นเองนะเพราะว่าแบบมันจะได้แบบใกล้ๆบ้านนะเออตอนนี้เราก็มีดินเหลือค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะน่าจะทำได้อยู่มั้งเราไปหาเออต้นข้าวก่อนซึ่งผมมีต้นข้าวอยู่แล้วแหละแต่มีน้อยมากครับเออมีแค่หกอันเองส่วนข้าวสำเร็จรูปเนี่ยผมก็มีอยู่สามสิบแปดนะเพราะว่าผมเนี่ยเคยไปทำไว้ที่บ้านเก่าผมนั่นเองนะแต่จริงๆเนี่ยผมว่าจะเอามาทำเค้กเอามาทำแบบของเยอะแยะเลยนะซึ่งสามสิบแปดอันเนี่ยผมว่าไม่น่าจะพอหรอกนะข้าวอ่ะผมก็เลยแบบจะปลูกเพิ่มนั่นเองนะโอเคป่ะทุกคนเดี๋ยวผมจะไปหาต้นข้าวก่อนนะเพราะว่าเรามีน้อยมากเลยตอนนี้นี่เดี๋ยวผมจะทุบต้นหญ้าเลยนี่โอ้โห โอ้โหตรงนี้แกะมีเยอะมากเดี๋ยวผมค่อยเอาไปบ้านนะตอนนี้ผมขอทำฟาร์มข้าวก่อนได้เท่าไหร่แล้วสิบสี่ยังครับยังยังยังไม่พอยังไม่พอ โอเคเท่าไหร่แล้วยี่สิบน่าจะพอแล้วเออยี่สิบนี่แหละส่วนประตูไปนรกผมจะยังไม่ไปแล้วกันนะเพราะว่าของผมเนี่ยยังไม่ฟู <laughs> ผมยังไม่มีแบบแร่เหล็กเลยนะซึ่งจริงๆผมก็มีเยอะแหละแต่คือผมเอาไปลงเล่นใน part ก่อนๆหมดแล้วนะโอเคมาเรามาเริ่มสร้างกันเลยเออจริงๆผมอยากจะตัดตรงนี้ทิ้งออกไปนะเพราะว่าผีมันชอบเดินมา <laughs> ปึ๊บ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 นี่ประมาณนี้ โอเคนี่ประมาณนี้เลย เราจะสร้างแบบน้อยๆก่อนนะแบบไม่ต้องกว้างมากนะเดี๋ยวผมมีพวกเออมันฝรั่งหรือว่าแครอทก่อนค่อยเอามาปลูกนะถ้าเราสร้างไว้เนี่ยมันก็ยังไม่ได้ปลูกหรอกเพราะว่าตอนนี้ผมก็ยังหาไม่ได้เลยนะพวกแครอทพวกมันฝรั่งเนี่ยโอ้โหดินหมดอีกแล้วนะครับทุกคนคือผมต้องไปขุดดินอีกแล้วนะขอไปขุดดินสักแป๊บหนึ่งนะครับ
One hour later.
โอเคครับตอนนี้ผมก็ได้ดินมาห้าสิบบล็อกแล้วนะถ้าไม่พอก็ไปหาใหม่ครับ <laughs> นี่ผมจะทำเป็นอย่างนี้เลยเป็นช่องๆนะเออผมว่าจะทำช่องเว้นช่องแต่ผมทำผิดว่ะ เออช่างมันแล้วกัน ผมก็เลยใส่ไปอย่างนี้เลยแล้วกันนี่เอาประมาณนี้ก่อนแล้วก็เอาข้าวมาเลยเอ้ยยังไม่ได้สิเราต้องมีที่ปลูกข้าวด้วยเอออยู่ไหนวะนี่ไงใช่ไหม ใช่ป่าวะทุกคนผมจำไม่ได้ว่ะ มันใช้พั่วหรือเปล่าวะผมจำไม่ได้อะเอ้ยไม่ใช่ดิ พวกนี้มันเอาไว้แบบขุดหน้าดิน เออ อันนี้ อันนี้ ปึ๊บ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  นี่ นี่ เออ ตรงนี้ทำด้วยไหม เออ ทำไปด้วยแล้วกัน ผมจะไม่เหลือทางเดินไว้นะ เหลือไว้แค่นี้ก็พอ นี่ประมาณนี้เลย แล้วก็ใส่ต้นข้าวไป นี่ ปึ๊บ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  ปึ๊บ โอเค เอ้า ไม่พอเลย โอ้โห เดี๋ยวพวกมันฝรั่งเนี่ยผมจะไปหาทีหลังแล้วกันนะ เพราะว่าผมไม่รู้ว่าจะไปหาที่ไหน โอเค ประมาณนี้น่าจะพอ นี่ โอเค เรียบร้อย เออ มันเหลือวะ ใส่ไปตรงนี้เลยแล้วกัน ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ เรียบร้อย เออ จริงๆผมอยากจะทำรั้วนะ แต่ก็ปล่อยไว้อย่างนี้แหละ เออ มันจะได้แบบโล่งๆ เดี๋ยวผมจะทำที่ติดไฟก่อนนะ ผมไม่แน่ใจว่าผมมีตะเกียงหรือเปล่า ผมว่าจะเอาตะเกียงอะไปติดไว้ให้มันแบบสว่างๆหน่อยนะ ไม่มีครับ อืม นอนก่อนละกัน โอเค เช้าแล้วนะครับตอนนี้ เดี๋ยวเราจะมาทำตะเกียงกันนะ อันนี้คืออะไรเนี่ย สีย้อม ตะเกียง ตะเกียง เออ ผมไม่แน่ใจว่าตะเกียงมันทำยังไงวะ ต้องใช้เหล็กปะ ถ้าจำไม่ผิดนะ เออ มันต้องใช้เหล็กครับทุกคน ซึ่งผมไม่มีเหล็ก เยี่ยมครับ ไม่ทำแล้วกัน ผมทำเป็นที่ติดไฟธรรมดาแล้วกันนะ มาเดี๋ยวผมจะทำการทำที่ปักไฟไว้แล้วกัน เอาประมาณตรง ตรงนี้แล้วกัน ปึ๊บ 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 นี่ ปึ๊บ โอเค แล้วก็ใส่ไฟไว้ตรงนี้ ใส่รั้วนี้ไป ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ เหลือไฟสองอันพอดี เรียบร้อยครับ ปึ๊บ อ้าว เอา เอา อยู่ๆไฟก็ไม่โหลดนะ โอเค เรียบร้อยครับ แล้วก็กล่องเก็บของ โอ้โห ผมไม่มีไม้ เยี่ยม โอ้โห มีไม้เยอะเลย นี่ เอาไม้มาทำกล่องเก็บของแป๊บหนึ่ง ปึ๊บ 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 กล่องเก็บของ ปึ๊บ นี่ โอเค ได้หนึ่งกล่องพอแล้ว นี่ทำป้ายไม้ด้วยนะครับ เพราะว่าเราจะไปตกแต่งให้มันสวยนะ เอิมผมเอาไว้ตรงนี้ละกัน นี่ เรียบร้อย สวยเลย โอเค ประมาณนี้นะ เฮ้ย ลืมติดป้าย เอิมป้ายติดตรงไหนดี ตรงนี้ละกัน โอเค พิมพ์ไปเลยข้าวนี่ เอิมผมว่าแค่นี้มันยังไม่สุดครับทุกคน แป๊บ ผมทุบตรงนี้ทิ้งแป๊บ ไม่อยากให้ผีมันมาป้วนเปี้ยนแถวบ้านเรานะ นี่เราทุบทิ้งก่อน นี่โอเค เรียบร้อย ผมว่าจะทำฟาร์มต้นอ้อยด้วย แป๊บนึงทุบทิ้งออกนิดนึง เพราะว่าผีมันค่อนข้างที่จะชุกชุมนะแถวนี้ อุ๊ย เผลอไปกระโดดสักนิดนึงก็ไม่ได้นะ เรียบร้อยเลยครับทุกคน ฟาร์มอ้อย ฟาร์มอ้อย ทำไว้ตรงไหนดี เนี่ยผมว่าทำไว้ข้างๆนี้แล้วกันนะ น่าจะดีอยู่นะ ปึ๊บ ต่อดินไปเลย นี่นี่ ทำแค่สองช่องพอ เพราะว่าดินผมขี้เกียจไปขุดใหม่แล้ว โอเค ประมาณนี้นะ แล้วเราก็ไปตัดต้นอ้อยมา ผมมีเท่าไหร่วะต้นอ้อย สิบเอ็ด อัน เยอะอยู่ เอิมเราตัดเพิ่มดีกว่า แล้วก็มาปลูกเลย ปึ๊บ โห แป๊บเดียวได้ยี่สิบหกอันแล้ว เยอะมาก เออ ปึ๊บ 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 นี่ ใส่เข้าไป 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 ปึ๊บ โอเค ประมาณนี้แล้วกัน เออ ผมทำตรงนี้เป็นทางเดินเลยแล้วกัน นี่ โอเค เรียบร้อยครับ นี่ สวยเลย เดี๋ยวพวก เออ เขาเรียกว่ามันฝรั่ง บีรูท หรือว่าแครอทอะไรเงี้ย ผมจะไปหามาที่หลังนะ เผลอๆอาจจะแบบทำฟาร์มอันนี้ด้วยนะ ฟักทอง เออ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะหาได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวเราเนี่ยก็ค่อยไปหาใน part หน้าละกันนะครับ ก็โอเคนะครับ สำหรับ part นี้นะครับ ผมก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ เออ ไว้เจอกันใน part หน้านะ part นี้เราก็มาทำฟาร์มนั่นเองนะจะได้แบบมีข้าวมีของกินนะ เออ ก็เราก็ไม่ค่อยมีอะไรกินแล้ว ช่วงนี้ก็จนๆหน่อยนะ เออ พวกเหล็กพวกอะไรงี้ผมก็ไม่มีแล้ว เออ หายหมดเกลี้ยงเลยนะ เพราะว่าผมเอาไปลงในนรกมานะ เดี๋ยวเราก็ค่อยไปฟาร์มเอาที่หลังแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ สำหรับใน part นี้ผมก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ โอเคนะครับ ถ้าใครกดแล้วก็ขอบคุณมากเลยนะครับ โอเคนะครับ สำหรับใน part นี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใน part หน้านะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย